โรงเรียนบ้านอ่างกะป่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด รุ่นที่ 2 โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน บริหารงานโดยนางสาวฉันทนาบุญส่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนของเรามีผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยเน้นการจัดการเรียนรู้ที่สามารถบูรณาการรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และวิทยาการคำนวณกับการทำอัจฉริยะวิถีเกษตรประณีตในโรงเรียน ซึ่งใช้รูปแบบการเรียนรู้ตามแนวทางของโครงการ ประกอบด้วย 5 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 รู้จักพื้นที่ Area Based Research การสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลด้านภูมิศาสตร์และสังคมศาสตร์ เช่นข้อมูลจากการสำรวจพื้นที่โดยใช้ทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์เป็นฐาน ซึ่งเริ่มตั้งแต่การวิเคราะห์พื้นที่การระบุพื้นที่เพาะปลูกโดยใช้ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ของประเทศ ศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้านเพื่อใช้ในการตัดสินใจและการวางแผน ระยะที่ 2 เรียนรู้วางแผน Coding for Farm การลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการที่ได้ออกแบบไว้ ระหว่างการดำเนินการจะต้องมีการสังเกตและเก็บรวบรวมข้อมูลประเด็นปัญหา และข้อผิดพลาดต่างๆในระหว่างการดำเนินการ เพื่อนำมาวิเคราะห์ผลและการแก้ไขปัญหาต่อไป ซึ่งในขั้นตอนนี้จะต้องคำนึงถึงหลักการเครื่องมือทางเทคโนโลยีและหลักการได้มาซึ่งผลผลิตโดยการวิเคราะห์ผลข้อมูล ให้ตรงกับระยะเวลาของการเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งนักเรียนได้ศึกษาคุณลักษณะและคุณสมบัติทั่วไปของเซ็นเซอร์อุปกรณ์และบอร์ดควบคุมพื้นฐาน เช่นระบบตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติ ระบบควบคุมสมาร์ทฟาร์มแบบอัตโนมัติหรือควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน โดยใช้ข้อมูลสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมมีคุณธรรมการตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ระยะที่ 3 ริเริ่มปฏิบัติการ Implementation การลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการที่ได้ออกแบบไว้ แปลงเกษตรสำหรับเพาะปลูกวางระบบน้ำ และส่วนควบคุมระบบการจ่ายน้ำแบบอัตโนมัติ โดยใช้การอ่านค่าจากเซ็นเซอร์วัดค่าความชื้นในดิน ส่งข้อมูลแล้วนำไปประมวลผลตามเงื่อนไขการตั้งค่าของโปรแกรม ส่งผลให้การจัดการในการรดน้ำมีประสิทธิภาพลดภาระของนักเรียนและในวันหยุด โรงเรียนบ้านอ่างกะป่องดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาแล้ว 3 ปีการศึกษา ยังมีการเพาะเลี้ยงปลาที่มีระบบหมุนเวียนและการกรองน้ำควบคุมด้วยระบบตั้งเวลา ส่งผลให้การเพาะเลี้ยงอัตราการรอดและเจริญเติบโตเป็นไปด้วยดี อีกทั้งยังสร้างระบบให้อาหารปลาแบบอัตโนมัติ ตามการตั้งเวลา การเพาะถั่วงอกด้วยระบบอัตโนมัติ ควบคุมด้วยระบบ timer ปิดเปิดวาล์วน้ำไฟฟ้าเพื่อควบคุมการรดน้ำในการเพาะถั่วงอก ส่งผลให้การเพาะได้คุณภาพสูง และการเพาะเห็ดนางฟ้า ควบคุม ความชื้นและรดน้ำอัตโนมัติ ระยะที่ 4 รวบรวมพัฒนา Development นำข้อมูลจากการสังเกตผลการผลิตผลประกอบการจากแผนธุรกิจ ตลอดจนประเด็นปัญหาและความท้าทายที่เกิดขึ้น ในระหว่างการปฏิบัติการมาวิเคราะห์และพิจารณาเพื่อปรับปรุงพัฒนารูปแบบวิธีการ เครื่องมืออุปกรณ์และแผนธุรกิจต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพ ในการแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ ระยะที่ 5 ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายผล Sharing แลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผลสู่รุ่นน้อง นักเรียนในโรงเรียนและผู้ปกครองในชุมชน โรงเรียนบ้านอ่างกะป่องแสดงผลการดำเนินงานโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน ในงานตราดรำลึกร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ประโยชน์ของโครงการนี้ส่งเสริมด้านผู้เรียนด้านสถานศึกษา ชุมชนด้านการเกษตรและเศรษฐกิจ ด้วยความมุ่งมั่นส่งผลให้ผู้รับผิดชอบโครงการส่งผลงานและได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่นด้าน coding ประเภท Project Coding ระดับมัธยมศึกษา